อันนี้ของน้องเป็นสิวอุดตันนะคะ ฝังมานานแล้ว ดูจากลักษณะสิวแล้ว ดูนะคะว่าอันนี้คือฝังนานมากนะ มันไม่มีทางหายเองนะคะ มันไม่มีทางที่จะออกเองได้นะคะ ถ้าเราไม่กดออกเนี่ย ยิ่งนานยิ่งลึกนะคะ ยิ่งกินผิว ฝั่งนี้หน่อยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ ยิ่งเอาไว้นานมันยิ่งใหญ่ ใครเป็นสิวต้องรีบมาเอาออกนะ อย่าปล่อยไว้นะคะ ร้านพี่แป้งอยู่ตรงหลังซอยอเมซอนตรงข้ามธนาคารออมสินนะคะ เข้าซอยมาเลยประมาณ100 เมตรจะเจอป้ายร้านนะคะ อยู่ขวามือ ยิ่งเอาไว้นานยิ่งลึกยิ่งเจ็บนะคะ ถ้ามันเป็นใหม่ๆเนี่ย หัวมันจะไม่ลึก เรากดเบาๆมันก็ออก เห็นไหมคะ เหมือนตรงนี้ ใครเอ่ย โอ้โห ลูกค้า VIP มาทำยังไงเอ่ย Sit down please.
กดสิวแล้ว
Wait a minute นะ Wait a minute นะ พี่ยังเห็นมันแวบๆอยู่เลยเมื่อกี้ มันมาถึงนี่แล้ว หัวนี้แบบใหญ่แบบลึกมาก เดี๋ยวนะลูกนะ เห็นไหมคะ อันนี้แค่เนี่ยหาง ตัวนี้หางต้องเอาออกให้หมด มันแบบมันลึกมาก โอ้ยลูก โอ้ย หัวสิวตัวนี้ดู ใหญ่มาก ดูนะ ใหญ่มาก อันนี้คือปล่อยไว้นานมาก กี่นาทีละ พักก่อน